ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ตั้งอยู่เลขที่ 344 หมู่ที่ 2 ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2479 เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาล 1 ป่าเป้าประชานุเคราะห์ ในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 ได้รับบริจาคที่ดิน จึงย้ายมาตั้งในบริเวณที่ตั้งปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านในเวียง จนเมื่อปีการศึกษา 2540 โรงเรียนได้รับการยกฐานะเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้าจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 2 บ้านในเวียง หมู่ 3 บ้านโป่งหนอง หมู่ 7 บ้านดงหลายหน้า และหมู่ 10 บ้านศรีเวียงทอง โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 599 คน แยกเป็นระดับชั้นปฐมวัย 152 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 477 คน ปัจจุบันมี นายชูชาติชัยศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชยพลปวงตา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 44 อัตรา ได้แก่ ข้าราชการครูจำนวน 26 อัตรา พนักงานราชการจำนวน 1 อัตรา พี่เลี้ยงเด็กพิเศษจำนวน 1 อัตรา ครูอัตราจ้างงบโรงเรียนจำนวน 7 อัตรา ครูต่างชาติงบโรงเรียนจำนวน 2 อัตรา ลูกจ้างประจำช่างไฟฟ้า 3 จำนวน 1 อัตรา เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน 1 อัตรา พี่เลี้ยงเด็กปฐมวัยงบโรงเรียนจำนวน 3 อัตรา แม่บ้านงบโรงเรียนจำนวน 2 อัตรา วิสัยทัศน์การบริหารการศึกษาของผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบัน หลักสูตรก้าวทันอาเซียน นักเรียนเกิดการเรียนรู้ สื่อการสอนเทคโนโลยีมีพร้อม สภาพแวดล้อมโรงเรียนน่าอยู่ ผู้บริหารโรงเรียน ครู บุคลากรพัฒนาตน ชุมชนมีส่วนร่วม โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับสภาพวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่น เหมาะสมกับสภาพของนักเรียน โดยยึดแนวทางจัดทำหลักสูตรให้ครอบคลุมการพัฒนา 3 ด้าน ได้แก่ ด้านที่ 1 ด้านพุทธิพิสัย เน้นวิชาการ ส่งเสริมความรู้ ความคิด และสติปัญญา ได้แก่ สาระวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ด้านที่ 2 ด้านทักษะพิสัย เน้นการสร้างทักษะทางกาย เน้นกลไกของร่างกายในการทำกิจกรรม ได้แก่ สาระวิชาการงานอาชีพ พละศึกษา ศิลปะศึกษา ดนตรีนาฏศิลป์ และว่ายน้ำเพื่อชีวิต ด้านที่ 3 ด้านจิตตพิสัย เน้นการปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม จริยธรรม ความประพฤติ และวินัยของนักเรียน ได้แก่ สาระวิชาสังคมศึกษา จริยศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ หลักในการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามแนวทางปฏิรูป มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยใช้หลักการพัฒนา 3 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ฝึกให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ 2. ฝึกให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 3. ฝึกให้ผู้เรียนได้นำเสนอผลการเรียนรู้ของตนเอง โดยมีหลักในการปฏิรูปการศึกษาคือ ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกนำเสนอ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2563 ระดับปฐมวัย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์และเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมบันไดภาษา กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมสีสายรุ้ง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมนาฏศิลป์ ระดับประถมศึกษา กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต กิจกรรมวิทยาการคำนวณและเทคโนโลยี กิจกรรมกีฬา กิจกรรมดนตรี กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมยุวเกษตรกร กิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมภาษาจีน กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทางโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ขอขอบคุณค่ะ